สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนั้นก็หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม ราศีกรกฎก็จะหมายถึงเกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมไปถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือแม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่ทาโรต์นี้นะคะ อิงจากไพ่ทาโรต์นี้ แล้วก็อิงจากไพ่เลอนามองนี้นะคะ อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ เพราะว่า ไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนัก แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่อิงลัคนาอันใดนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว <coughs> เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของท่านนี้ โดดเด่นในในจุดในเรื่องแห่งพลังจิตหรือว่าโดดเด่นในเรื่องการมีสัมผัสพิเศษ sixth sense มีญาณอย่างรู้อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะโดดเด่นในเรื่องนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูโดยตรงทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับหน้าที่การงานแล้ว ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ธุรกิจการงานของท่านนี้ดีมากๆเลยในช่วงเดือนนี้ เพราะว่า ช่วงเดือนนี้ ท่านจะได้ดี ท่านจะโชคดีได้ดีมีโอกาสดีๆพิเศษใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวท่าน ในการงาน บางคนทำงานอยู่ใน บางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ แล้วพอมาสู่เดือนพฤศจิกา เราก็จะได้โชคด้วยข่าวดีมีงานเสริมเข้ามาซึ่งเป็นงานที่ดีที่ท่านอาจจะไม่เคยทำมาก่อนแล้วท่านก็ไปหยิบเอามาทำเป็นงานเสริมอันนี้เมื่อเราทำจับทำแล้วมันก็จะก่อเกิดประโยชน์ให้กับตัวท่านได้ดีทำมาค้าขึ้นคล่องตัวนะคะ และในช่วงนี้ หากแม้นว่าใครทำงานธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตามอยู่ในเงินเดือน เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ หากช่วงเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าท่าน ต้องการที่จะ ไต่เต้าตำแหน่งหน้าที่การงานและการเงินให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มันได้สูงขึ้นกว่าเดิม ท่านก็จะมีโอกาส นะคะ ถ้าท่านเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือ เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ ความขอความช่วยเหลือ ท่านก็จะได้โอกาสดีในการที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้ในใจนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะ หรือท่านที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกัน ช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอาชีพ จะสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้ดีมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่ทำธุรกิจ ที่มีความเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติ หรือไปทำงานในต่างถิ่นต่างแดน หรือทำในถิ่นที่ มีการ ท่องเที่ยวที่มีผู้คนมากมายหลากหลายประเทศเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ ท่านจะได้โอกาสดีในทีทอง ในการที่จะนำเอาสิ่งที่ท่านพบเจอพบเห็นแล้วมาเป็นไอเดียจับเอาในงานในจุดที่ท่านเห็นพบเจอนั้น มาพัฒนางานที่ท่านทำอยู่นี้ แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลย หรือท่านทำธุรกิจอย่างนี้อยู่ ทำเกี่ยวกับคนต่างชาติเนี่ยมันจะพุ่งดีมากๆเลยมันฉลก แล้วท่านอาจจะไปหัน จับอาชีพอื่นมาเสริมมาเป็นอาชีพเสริม และอาชีพเสริมนั้นถ้ามีความเกี่ยวข้องกับ ต่าง ต่างชาตินะคะ มันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก จะทำให้ธุรกิจการงานของท่านนี้ เจริญรุ่งเรืองได้ดั่งใจดั่งหวังดีมากๆเลย นะคะ และในช่วงเดือนนี้ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนี้ ดวงชะตาของท่านนี้ บ่งเอาไว้ว่า จะมีเกณฑ์ได้เดินทางอยู่ได้บ่อยๆ จะเป็นการว่าเดินทางระยะใกล้ก็ดี เดินทางระยะไกลก็ดี และในการเดินทางของท่านนี้ จะนำไปสู่แห่งความสำเร็จในโครงการที่ท่านคิดไว้หรือประสบความสำเร็จแห่งความมีโชคมีลาภนะคะ ก็คือถ้าเดินทางแล้วจะประสบความสำเร็จเดินทางแล้วจะมีโชคมีลาภ ถ้าท่านเดินทางในเกี่ยวกับธุรกิจการงานของท่านนี้ ท่านก็จะมีโชคมีลาภและประสบความสำเร็จดีนะคะ ต่อไปเรามาเจาะดูในเรื่องแห่งการเงินนะคะ สำหรับการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ถือได้ว่าท่านที่เกิดราศีกรกฎนี้ดวงหนุนนำท่านอีก ดวงชะตาฟ้าเปิดทางให้กับท่าน ช่วงเดือนนี้นอกจากท่านจะได้เงินทอง จากงานประจำที่ทำอยู่แล้ว ท่านก็ยังมี โชคลาภอื่นๆอีกมากมายหลากหลากหลายช่องทาง สะพัดมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ลู่ทาง ใหม่ๆในการสร้างเงินสร้างทอง ท่านอาจเพราะแม่แม่หมอบอกว่า ท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางเพราะฉะนั้น การเดินทางไม่ว่าท่านจะเดินทาง จะเป็นการเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศก็ดี หรือเดินทางไปทำงานที่ต่างถิ่นก็ดี การเดินทางของท่านนั้น มันจะชี้ช่องทางให้ท่านนี้ ได้สร้างเงินสร้างทองให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ชัดเจนได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้ดีมากๆเลย เพราะว่าการเดินทางที่จะไปทำงานแหล่งใหม่นั้น มันจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างเงินให้ท่านคล่องตัวนะคะ คือคือเอาเป็นว่าดวงของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ไม่ต้องอยู่นิ่งๆไม่ต้องอยู่กับที่นิ่งๆต้องมีการขยับตัวขยับขยาย ขยับ ไปทิศทางนั้นขยับไปทิศทางนี้ไปนั่นมานี่ แล้วเราก็จะได้ ตาทิพย์หูทิพย์จิตทิพย์ในสิ่งที่พบเจอแล้วพบเจอแล้วก็จะมีไอเดียเกิดขึ้นนำเอาสิ่งที่พบเจอที่มีนำมาเป็นไอเดียคิดใหม่ทำใหม่แล้วก็จะเกิดความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านก็จะโชคดีในเรื่องการเงิน หลากหลายรูปแบบและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านใด ที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชอบซื้อหวยชอบซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงเดือนนี้เหมือนบุญหนุนนำ ฟ้าเปิดทางให้กับท่าน ท่านจะได้โอกาสดีในทีทองในการที่จะ สร้างเงินในรูปแบบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และแม่หมอก็ขอเน้นว่า ช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านเร่งหมั่นทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล ให้มากๆสวดมนต์ให้มากๆแล้วก็ขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกราบไหว้เคารพบูชา แล้วท่านก็จะสามารถจูนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านขอพร จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสำเร็จสำลิดผล แล้วก็จะเกิดความสำเร็จ หากท่านต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละ สร้างบุญสร้างกุศลไว้มากบุญก็จะหนุนนำเปิดทางแล้วท่านก็จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเปิดญาณสัมผัสพิเศษ sixth sense ญาณหยั่งรู้ให้กับท่านให้ท่านคิดได้หรือบางทีท่านเดินไป ตรงนั้นตรงนี้ท่านอาจจะได้พบเจอตัวเลขที่มันเข้าวินอะไรอย่างนี้แหละคือเอาสรุปแล้วยังไงก็ตามในเดือนนี้หากท่านใดชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่าท่านก็จะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งความรัก การงานดี การเงินดี และมันก็เหมือนเป็นกฎธรรมชาติ งานดีเงินดี แต่ความรักยังไม่แจ่มใสนะคะมันเหมือนได้อย่างเสียอย่าง งานดีเงินดี ความรักไม่แจ่มใส แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนโสดแล้วถึงแม้ว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีคนมา ขายขนมจีบ จะมีคนมาจีบ จะมีคนนำเอาความรักมาสู่ตัวท่านมากมายก็จริงอยู่ แต่คนที่มา ขายขนมจีบกับท่านคนที่นำรักมาให้คนที่มาจีบท่านนั้น ถึงแม้ว่าจะบอกรักท่านจริงๆก็ตาม แต่พอจะ อ่าพอจะ เอ่ยปากให้ได้ลงเอยได้ครองเรือนให้เป็นคู่มั่นคู่หมายกันจริงๆแล้ว ปรากฏว่า มันยังเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่า คนที่มารักมาชอบท่านนั้น ส่วนมากแล้ว เขามักจะมีพันธะอยู่แล้ว ดังนั้น ถ้าจะรักอย่างเดียวมันก็รักได้ แต่ถ้าคิดที่จะไป อยากจะครองเรือนกัน มันครองเรือนกันไม่ได้มันมีอุปสรรคตรงที่ว่า คนมารักเราต่อหน้าเราบอกว่าโสด แต่ แต่พอลับหลังเขาก็ไม่โสดนะโสดแต่ไม่สดนะคะมันเป็นอย่างนี้ แต่บางคน เมื่อถลำใจไปรักเขาแล้วมันก็ถอนตัวได้ยาก ดังนั้นถ้าท่าน ถอนตัวได้ยากหากท่านคิดอยากจะรักอย่างเดียวมันก็รักได้ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าท่านยอมรับได้ว่า ยอมรับได้ว่าเขามีพันธะอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาสำหรับตัวท่าน แต่ถ้าท่านใดยอมรับไม่ได้มันก็จะเกิดปัญหาสำหรับตัวท่าน ท่านก็จะเป็น ทุกข์เกิดขึ้นมานะคะจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัว ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ไม่แจ่มใสเลย ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็มี ความคิดเห็น ขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันจนถึงว่า ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะ ถ้าหากแม้นว่าเราใจร้อนง่ายหัวร้อนง่ายไม่ระมัดระวังคำพูดคำจา มันก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งปะทะคารมกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เลิกลากันหรอก แต่มันก็จะเสียความรู้สึกนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นก็ให้ระมัดอารมณ์กันเข้าไว้นะคะ เพื่อจะไม่ให้เสียความรู้สึกอันใด ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นับแต่นี้ไป ท่านก็ไม่มีเคราะห์แล้วล่ะ ถึงแม้ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา ท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่ามีเคราะห์มีการเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเสียทอง อะไรประมาณนี้พอมาสู่เดือนพฤศจิกา เคราะห์ต่างๆนั้นก็มาลายไป ความมีโชคลาภแห่งการเงินการงานมันก็เข้ามาสู่แทนที่ นะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอทำนายไว้แต่เพียงแค่นี้ แม่หมอก็จะกล่าวโดยสรุปให้ท่านฟังว่า ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎภายในเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กล่าวโดยสรุปคือ หนึ่ง ท่านมีเกณฑ์ว่า จะได้เดินทาง ทั้งทางระยะใกล้และระยะไกลและเดินทางไปต่างประเทศ และในการเดินทางของท่านนี้ ก็เดินทางไปสู่ความสำเร็จ สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่คาดการเอาไว้ และการเดินทางนี้ก็จะ นำพาท่านนี้ ไปพบเจอความเป็นโชคเป็นลาภนะคะ สอง ท่านก็จะมีโชคลาภการเงินการทองเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ และโดยเฉพาะท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านก็จะมีโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็สรุปแล้วดีอยู่สองเรื่อง เงิน งาน หากท่านเออสามสรุป หากท่านใดต้องการที่จะจับงานใหม่มาเป็นงานเสริม มาเป็นงานเสริมหรือมาเป็นงานหลักก็แล้วแต่ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานนะคะ สรุปสามข้อนี้ดีมากๆเลย โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ในการตรวจเช็คดวงชะตา แม่หมอดูเป็นภาพรวม แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่การทำนายนี้ มันจะถูกต้องแม่นยำฉมัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ โอเคเมื่อท่านเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ และดูเป็นภาพรวมก็แม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าดูเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วยิ่งจะแม่นยำฉมังยิ่งกว่านี้อีก ดังนั้นหากใครต้องการที่อยากจะเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของเราโดยตรงแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียง สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทนี้ท่านถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาให้กับท่านโดยอิงจากไพ่นี้ เพราะไพ่นี้แก้ปัญหาให้ท่านได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ทีนี้ถ้าบางคนบอกว่าไม่สามารถมาดูได้เพราะบ้านอยู่ไกลกัน ก็ไม่เป็นไร เรามาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยให้ท่านนี้โทรมาหาแม่หมอก่อนนะคะ และแม่หมอให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ แอดไลน์มานะคะ แม่หมอให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ แอดไลน์มามาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็นัดมาดูดวงกัน เมื่อมาดูดวงกันแม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่แล้วท่านก็จะได้มีญาณสัมผัสพิเศษ sixth sense จูนกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมาเลือกไพ่ซึ่งเป็นดวงของท่านโดยแท้จริงโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็จะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนัก บางคนบอกว่าอยากจะดู แต่ไม่อยากจะเสียค่าครูดูได้หรือไม่คำตอบก็คือ ดูได้นะคะ ขอเพียงว่าเมื่อท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอแล้ว ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ เมื่อท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอดีแล้ว ก็ให้เขียนมาถามแม่หมอหนึ่งคำถามนะคะ โดยให้ท่านนี้ บอกว่าท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไร เขียนมาถามหนึ่งคำถามนะคะ หนึ่งคำถามนี้แม่หมอตอบให้ฟรีนะคะ แม่หมอก็จะตอบลงบน YouTube นี่แหละ หรือหากใครไม่สะดวกให้แม่หมอตอบลงบน YouTube ก็แอดไลน์มานะคะ แม่หมอก็จะตอบลงในไลน์ให้กับท่านนะคะ หนึ่งคำถามตอบฟรี ถ้ามากกว่าหนึ่งคำถามคิดค่าครูนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ก่อนจากไปแม่หมอก็ขออวยพรทุกท่านนี้จงมีแต่ความสุขทั้งใจและกาย ตลอดไปตลอดกาลนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.